พนมรุ้งด้วยปราสาทเมืองต่ำด้วย
เขาก็จะหลัง
อาว่ามาเธอ
ก็ขอน้ำมนต์หลวงพ่อกับขอรูปแล้วก็ขอพยาครุฑค่ะ
อืมเธอครบกำหนดแล้วเหรอ
ใกล้แล้วค่ะ วันที่สามสิบเอ็ดค่ะ
สามสิบ
สามสิบใช่ค่ะสามสิบเอ็ดจ้ะ
สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดวันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบแปดค่ะ
วันนี้ยี่สิบแปด
ค่ะ แต่ว่าหนูจะอยู่ต่อถึงวันถึงวันอังคาร
ยี่สิบเก้า วันนี้ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าเหรอ
ครับ
วันนี้ยี่สิบเก้า
อีกสองวันอ่าอ่าได้ได้โมทนาด้วย แล้วเธอมีปัญหาอะไรมาที่นี่
เด็ก
ไม่
เด็กค่ะ
เด็กค่ะ
โอเคเรื่องเด็กจบแล้วแล้วมีอะไรอีกตอนนี้
หนูเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่กับหนูค่ะ
ผู้หญิงเหรอเขาเป็นใคร
ไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เขาแก่หรือสาว
ยังเอ่อ
ฮะ
สาวค่ะ
ยังสาวครับ
สาวอยู่ค่ะ
ยังสาวแล้วเขามีสภาพผ่องใสหรือว่าหม่นหมอง
เอ่อตอนแรกที่ก่อนก่อนจะมาค่ะ เหมือนเขาเปิด
เอาผ้าออกเด้
ตอน <laughs> หนูเป็นหวัดหนูก็ติดหลวงพ่อ
ข้าว
อะไรนะ
กลัวกลัวหวัด
กลัวกลัวหวัดติดหลวงพ่อ
ไม่เป็นไรหลวงพ่อไม่ตาย
ก่อนก่อนจะมา
ก่อนจะมาหนูตัวเขาเปียกแล้วเขาเปิดค่ะ
ง่ายหรอก
แต่พอตั้งแต่หนูมามาปฏิบัติอะค่ะ เขาเขาไม่ได้ตัวเปียกเหมือนตอนที่หนูเห็น
ตอนแรกเขาอาจจะจมน้ำตายงั้นเหรอ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แล้วเขาอยู่สภาพสะบักสะบอมเปล่าตอนนั้น
ไม่ไม่ค่ะ แค่ตัวเปียก
แค่แบบฉ่ำชื่นอะไรธรรมดาแล้วเธอเจอเขาก่อนที่จะมาที่นี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเธอก็มาบวชปั๊บ
ตอนนี้เขาเสื้อผ้าเขาใช่ใช่
สดใส มีราศีเป็นเทพธิดาอะไรเงี้ยเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ไม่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 ทราบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาสดใสขึ้นใช่ค่ะ
ไม่ ดีดูดีขึ้น ดูมีราศีขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วในเวลานี้จิตใจเธอโอเคยัง
โอเคค่ะ
อ่าก็ไม่มีปัญหา เธอคิดว่าเขาเป็นใครถ้าให้เธอเดา
หนูคิดว่าเป็นไม่ยาก
คิดว่าเป็นแม่ย่าเจ้าค่ะ
แม่ย่าองค์ไหนที่เธอรักที่เคารพอยู่
เอ่อ
สี
ค่ะ
ศรีปทุมมา
สีปทุมมา
ใช่ค่ะ
อ๋อเธอเคยไปไหว้เขาเปล่า
เคยค่ะ
เออเออนะคงจะอยู่กับเธออ๋อเขาแสดงว่าเปียกน้ำเขาไปเล่นน้ำมา
เพราะว่าช่วงที่ตอนที่หนูไม่สบายที่กลับมาจากอยุธยาค่ะ
พญานาคเขาไปเล่นนะ เออเออ
เขามาอยู่บนหัวนอน มีจะมีงูตัวสีดำอะค่ะ อยู่บนหัวนอนทุกวันก่อนที่หนูจะมาปฏิบัติหนูจะเห็นเขาทุกวันตอนเช้าใช่ค่ะ
ที่ ทุกวันเลยเหรอ นอกที่หมอนเหรอ
อ่า ตรงข้างข้างข้างเต็นท์ค่ะ
ข้างๆเต็นท์
ข้างเต็นท์ค่ะใช่ค่ะ
ข้างเต็นท์เลยเหรอเอาเธอไปนอนข้างในนู้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ธรณี
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใกล้พระแม่ธรณี
อ๋อเหรอเหรอเหรอเออโอเคแสดงว่าเขาไปให้พรเธอเด็ก
ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าโอเคทุกอย่างก็ดีขึ้น
<laughs> ค่ะ
ไม่มีปัญหา อ่าแล้วต้องการอะไร
มาขอรูปกับ
เขาขอรูปหลวงพ่อแล้วก็พญาครุฑ
กับ พญาครุฑแล้วก็ปู่ปู่ปู่เวทค่ะ
ปู่เวทพญาครุฑแล้วก็รูปหลวงพ่อเจ้าค่ะ
แต่ถ้าหลวงพ่อจะให้อะไรเพิ่มหนูก็รับค่ะ
<laughs> ให้อะไรเพิ่มก็เอา ขอทั้งสองคนเลยไหมคะ ขอทั้งสองคนเลยหลวงพ่อ
เธอเป็นคนที่ไหน
คนโคราชค่ะ
เธออยู่พิมายเหรอ
โคราช
โคราชค่ะ อยู่เสิงสางค่ะ หลวงปู่สอนค่ะ
พิมายพิมายกับพิมายนั่นมันอยู่ห่างกันมาก
อ่าสองสองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมงเหรอ
ใช่ค่ะ หนูจะอยู่ติดกับเอ่อประโคนชัยค่ะ อยู่เสิงสางอะค่ะ
ปักธงชัยเหรอ
อยู่เสริงสางค่ะ
อยู่เสิงสางค่ะ
บ้านอยู่เสริงสาง
ใกล้ๆวัดหลวงปู่สอนนะคะแถวคลอง
แล้วเธอเคยไปป่ะปราสาทพิมาย
เคยไม่เคยไปปราสาทเคยผ่านค่ะปราสาทพิมายเคยไปค่ะเขาพนมรุ้งเคยไปค่ะ
เหรอ อ๋อแล้วเธอได้ไปไอไอไอพนมรุ้งมั้ยป่ะ
หนูไข้หนักมากหนูไปไม่ได้
ตอนแรกจองไปแล้ว
ตอนแรกจองไปแล้วค่ะ
จองแล้วแต่ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
ไข้ค่ะ
ไข้
ไข้เป็นไข้ของ
เป็นไข้หนักเลย
อ่าไม่เป็นไร แก้ให้เด็กใช่ไหมกับ
ใช่
อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
สาธุอนุโมทนาด้วย อ่า
ต้องต้องทำบุญต้องบวชให้กับเขาด้วยไหมคะ
ที่ที่หนูเห็นนะคะ หนูว่าจะบวช
แม่ย่าเหรอ
จนถึงใช่ค่ะ จนถึงวันนั้นวัน
เธอก็บวชให้เขาได้ไม่มีปัญหานี่
ได้
เธอมีเวลาเธอทำอะไรณเวลานี้
อ่า ตอนตกงาน
ตกงาน
โรงงานเหรอ งานเธอก็ทำให้เขาเด็กเผื่อว่าเขาจะได้
<laughs> ก่อนมาหนูตกงานค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็เลยมา
เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง ไม่ตกงานก็ไม่เข้าวัดหรอก
<laughs>
ดีแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นเองอาปูพญายมราชปู่ท้าวเวสสุวรรณพญาครุฑ อาลูกหลวงพ่อไปขอให้เธอโชคดีมีความสุข
สองมือ
สาธุอันนี้มาด้วยกันเหรอ
มาด้วยกันค่ะพาเขามาเคยเคย
มาค่ะแม่พามาค่ะ
เธอเป็นแม่เหรอ
มาบวช เคยมาบวชอยู่แล้วค่ะ
แม่เธอเป็นแม่เขาเหรอ
ค่ะ
แล้วเขามีปัญหาอะไรบ้าง
ก็นั่นแหละค่ะ
หนูหนูชอบอยู่คนเดียว
เธอชอบคนเดียวเหรอ
<laughs>
ชอบสงบหรือชอบอะไร
ชอบสงบชอบอยู่คนเดียว ชอบคิดมากคนเดียว ต้องให้แม่ไปดึงสติตลอด
ด้วยเหตุผลอะไรมันเป็น
<laughs> เหมือนหนู
ความชอบหรือว่าเป็นความเบื่อหน่ายชีวิต
ใช่ค่ะ มันเบื่อมัน
ซึมเศร้าเหรอ
มันเหมือนแบบเป็นภาระแม่เป็น
คิดไปนู่นคิดไปนี่เหรอคิดหาเรื่องหาราวไป
ใช่
ตอนนี้เป็นอย่างรู้ป่ะ
<laughs> ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ค่ะ
มีวิญญาณเด็กอ่ะเขาซึมเขาเศร้าเขาไปอยู่ในตัวเขา ทำให้เขาแบบน้อยเนื้อต่ำใจไม่พูดง่ายมันเหมือนคน
ทำอะไรก็ติดไปหมด
เออนั่นแหละนั่นแหละ
พอพอแบบทำงานก็นายจ้างโกงเงิน ไม่ยอมจ่ายผัดไปเรื่อยเป็นเรื่องเป็นราว
ก็ดีแล้วแสดงว่าเขาต้องบีบเธอให้เข้าวัดให้ได้
ค่ะ เหมือนที่เขาบอกแหละค่ะ ถ้าจะไม่ตายจริงๆก็คงไม่มา
เธอจ่ายเขาเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็ เป็นปกติเธอก็จะได้เป็นปกติไป
แล้วตอนนี้เขาก็คุย มีเมื่อคืนมาหาใช่ไหม
เมื่อคืน เมื่อคืนใช่
เด็กน้อยเหรอ
ค่ะ
ค่ะ
เขาว่าไง
เขาก็บอกว่า ไม่ต้องทำไม่ต้องใส่บาตรให้หนูบ่อยแล้วนะแม่
เขาพอแล้วอ๋อเหรอ
เยอะเกิน
เขาอ้วนขึ้นแล้วค่ะ
<laughs> อ้วนขึ้นค่ะจากที่จากที่ตัวตอนหนู
น่ารักจัง
เหรอเหรอเหรอ
เห็นเป็นแค่ใสๆตอนนี้ก็คือแบบใส่ชุดขาวผ่องใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เพราะเธอตั้งใจปฏิบัติเขาจะได้บุญเยอะเขาจะผ่องใสเดี๋ยวเขาจะไปเกิดแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น เออโมทนาด้วยแล้วเดี๋ยว
สาธุค่ะ
แม่ย่าเขาตามไปช่วยเธออีกเขามาอยู่บน หัวนอนเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนที่หนูป่วยอะค่ะ หนูตื่นเช้ามาที่นอนหนูมันเปียก
เหรอ
เปียกเฉพาะตรงตรงที่หนูนอน
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
แม่ย่าเขาขึ้นมาจากเมืองบาดาลข้างล่างเป็นเมืองบาดาลนะไอ้ตะกี้ไปไหนวะไอ้คนนั้นน่ะ ไอ้ตะ
ที่หลงที่หลงเข้าเมือง
ไอ้ ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นมันไปเข้าไปเมืองลับแลแต่จริงๆข้างล่างมันเป็นเมืองบาดาลนะ
หนูไปนั่งคุยกับท่าน
มันเป็นเมือง
นั่งปรับทุกข์คนเดียว
เหรอไอ้ที่ริมน้ำมันเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่
พอวันต่อมาหนูหนูก็ดีขึ้น
ใช่ไอ้มันมีเมื่อก่อนมันมีไอ้ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อไอ้พิมพ์นะ มันไปนั่งนะ ริมน้ำนั่นน่ะ มันมองลงไปนะบอกโอ้หลวงพ่อ มันมันเป็นบ่อบาดาลลึกลอยใสแจ๋วลงไปเลยนะเป็นเมืองข้างล่างเลยไอ้นั่นก็เป็นพญานาคเหมือนกัน มันไปละ อ่าดีแล้วเธอมาไหว้ไหว้เขาบ่อยๆแล้วกันคิดถึงเขาตามนี้
ค่ะสาธุ
ค่ะจะจะมากับหลวงพ่อค่ะเพราะว่าจะ มาปฏิบัติเฉยๆแล้วก็จะขออนุญาตหลวงพ่อออกไป ทำบุญให้อ่าพ่อของ
แฟน
ไม่ใช่ค่ะลูกนน้องเขยค่ะท่านเสียเมื่อเมื่อวันสองวันก่อน
น้องเขย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาปฏิบัติต่อค่ะ
ได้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 ไปไป สาธุโมทนาด้วย
เพราะมาปฏิบัติเมื่อก่อน ร้อยกว่าวันค่ะ
เธอมาแล้วเหรอรอบแรกเหรอ
ค่ะ ค่ะมาแล้วค่ะที่ที่มาจากภูเก็ตอะค่ะ ที่มาสองคน
แล้วทำไมเขาอยู่โคราชอ่ะ
อันนี้ลูกสะใภ้ค่ะ
อ๋อ ลูกสะใภ้ค่ะ
อ๋อรถไฟเหรออ๋อ
ค่ะค่ะ
อ๋ออ๋อ เธอเป็นคนภูเก็ต
ใช่ค่ะ
อ่ะ สาธุดีละ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ย่าเขาให้น้ำมนต์เธอ แม่ย่าศรีปทุมมาประทานพรให้ลูกด้วย ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสมีโชคมีลาภมีเงินมีทองมีแต่ ความสำเร็จในสิ่งที่ดีงามทุกประการทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเถิดเรียบร้อยไปได้
ลูกจะไปนิพพาน กำลังปฏิบัติอยู่ค่ะ
เชิญ ดี
สำเร็จไหมคะหลวงพ่อหลวงพ่อ
ไปได้อะไรนะ
สำเร็จไหมคะ
สำเร็จเดชพระพุทธเจ้าเขามาสอนคนอย่างพวกเรา
เดี๋ยวหนูตามไป
สา
เออ
ธุ
ทีหลังค่ะ
อ่าพระพุทธเจ้ามาสอนคนอย่างพวกเรานะ
ค่ะ
สาธุเจ้าค่ะ
ขอให้เราตั้งใจทำตามเขาเหอะเราต้องสำเร็จแน่นอน
ค่ะ
ใช่ได้อันนี้ไปป่าเมือง
ไปค่ะ
เออเป็นไงความรู้สึก
โอ้ดีมากเลยค่ะ
เหรอนั่นแหละเทพเทวดาเยอะแยะเลยนั่นแหละ
ปลื้มใจมากเลยค่ะ
เออนั่นนั่นนั่นแสดงว่าพวกเรามีบุญนะแล้วมันไปเกี่ยวพันกับเขา